สวัสดีครับคุณเต้ย
สวัสดีครับ
สาธารณสุขนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับก็ส่วนของผมนะครับทำงานในเรื่องของการงานควบคุมโรคนะครับก็จะดูแลโรคติดต่อทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อ เราเน้นพวกให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็มีให้ความรู้แล้วก็เยี่ยมบ้านตามชุมชนด้วยครับ
อ๋อ ให้ความรู้แล้วไม่อยากเน้นให้ความรักบ้างเหรอคะ
ถ้าพี่ต้นหอมให้รักก็จะรักอยู่นะครับ
เคยประกวดร้องเพลงมาไหมคะคนนี้
อยากรู้ก็ต้องฟังเองนะครับ
มีของไงมีของ
อยากโชว์ละ
คิดว่าฟังดูแล้วลีลาการตอบฟังน้ำเสียงแล้วคุณหมิวคิดว่าเขาน่าจะร้องเพลงแนวไหน
คนนี้เดายากนะเพราะว่าแบบ มันดูทางไม่ค่อยออกเพราะเสียงเขาน่าจะไปได้กับแบบหลายๆเพลงแต่อาจจะเป็นเพลงป๊อปหรือเปล่า
มาดูจากกางเกงเดฟที่เขาใส่
ที่รัดแน่นขนาดนั้น
นะฮะพี่ว่าน่าจะออกทรงก๊อตจักรพันธ์
อ้าวแล้วดูทรงแบบนี้คิดว่าจะไปทางน้องแพรวหรือน้องขนมเค้ก
เดี๋ยวเราต้องรอดูอย่างนี้เราต้องรอดู
ถ้าพร้อมแล้วเวทีนี้เป็นของคุณเต้ยครับ
กอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเก่าห้องให้คุกเขาเจ้าก็บ่สนใจ สิกราบขอร้องสำใดเจ้าก็ไปคือ เก่า คนถูกทิ้งมันมาเจ้าของคนที่ทิ้งมันมาเดือนเก้า ก็เจ็บละเนาะ เมื่อเขาบ่เอา เรามีแค่ตัวเปล่า อย่าไปสู่เขาให้เสียเวลา ก็เจ็บละเนอ ก็มีละเนอ น้ำตา เมื่อเจ้าบอกว่า อย่าแทรกเข้ามาวุ่นวาย แฟนเก่าก็คือแฟนเก่าหักแท้มันกินบ่ได้ เจ็บจนน้ำตาไหล เมื่อได้ฟังคำบอกลา ก็ปวงละนอ ก็ซึมละนอ เมื่อเจ้าลา เคยเป็นเทวดาต้องกลายเป็นหมาเมื่อเจ้าเมิน เขาเลิกกันแล้วเข้าใจบ่ สมองอย่าคิดลวงเกินเชิญออกจากชีวิตเขาไปสักที
เข้าสู่โซนรับเงินได้รับไปเลยครับ 5,000 บา โอ้ร้องเพลงดีไปเรียนร้องเพลงจากนี้ที่ไหนฮะ
มีคุณแม่สอนมาตลอดครับ
อ๋อไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
ไม่ได้เรียนเลยครับ
แปลว่าอะไรคุณแม่เป็นนักร้องหรือยังไงครับ
คุณแม่ก็เคยเข้าสู่เวทีร้องเพลงเหมือนกัน
อ๋อประกวดร้อง
อ๋
ใช่ครับ
เพลง
อนี่แสดงว่าต้องเคยประกวดแล้วแน่นอนเลย
ใช่ก็เป็นเวทีงานวัดใช่ครับ
แล้วเราเคยไปประกวดมั่งยัง
อ่า
ตามรายการต่างๆเวทีต่างๆแล้วก็มีรับร้องเพลงบ้าง
อ่
อื
ในเว
า
ม
ลาหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วครับ
จริงเหรอเพราะงานของที่น้องเต้ยทำมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นการอุทิศตนเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่เป็นงานที่มั่นคงแต่ว่าคือด้วยที่ใจเรารักนะครับ
อ๋อก็เลยหาเวลาว่างไป
ใช่มีครั้งหนึ่งก็คือตอนคุณแม่ประสบอุบัติเหตุรถชนเนาะก็คือเราอยากจะเลิกร้องเพลงเพราะว่าเราต้องมาเป็นเสาหลักให้คุณแม่อย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ด้วยคุณแม่บอกว่าเอ้ยก็ร้องไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคุณแม่สนับสนุนด้วย
ใช่ อย่าเพิ่งเลิกร้องเราก็เลย
นี่
มีกำลังใจขึ้นมา
ร้องมาใช่ครับ
ค่ะประสบการณ์ในการร้องเพลงมานี่นับแล้วประมาณกี่ปีได้แล้วคะ
เรื่อย
ก็ตั้งแต่ป .4 เลยครับพี่จนปัจจุบันก็ยังร้องอยู่เหมือนเดิม
ป .4
อ๋อปัจจุบันยังอยู่ป
ครับ
.4 อยู่ไหมฮะ
ไม่ใช่บ้าอยู่ป.4
ไม่ใช่สิ
ยัง
แล้ว
เรียนก็จบไปแล้วไง
ไม่ได้ขึ้นสักทีเลย
ก็เป็นอาชีพอะไรสมมติใครจะมีงานบวชงานแต่งเขาจะจ้างเราไปอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
ถือว่าเป็นอาชีพหลักไหมหรือไม่ใช่
ก็เป็นอาชีพเสริมไป
หลังจากที่เราดูแลคน
อืม
ใช่ครับก็หารายได้ให้ครอบครัวอีกทางหนึ่งครับ
ป่วย
ครับผม
อืม
สนใจงานเขามากกว่างานเขาแปลกเราไม่ค่อยได้ยินเราเรียกอีกทีหนึ่งว่าอะไร
เออ
นักวิชาการ
นะ
นักวิชาการสาธารณสุขครับส่วนงานของผมก็จะดูแลควบคุมโรคอย่างสมมติว่าณตอนนี้มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ใช่
เราก็จะไปสอบสวนโรคก่อนอันดับแรก
ค่ะสอบสวนยังไง
เคสเข้ามาหาเรา
อะยุ ง
คนไข้สิคนไข้
เป็นโรคไหม
อ๋อคนไข้
ตายแล้วคุยกับยุงแล้วเหรอเนี่ยนะฮะไปถามคนไข้
อ๋อ
ใช่ครับคนไข้เข้ามาหาเราก็เราจะไปซักประวัติตรวจร่างกายต่างๆ
อืม
นะ
แล้วเราก็ลงสู่ชุมชนไปควบคุมโรค
ก็ไปตามบ้าน
ไปให้ความรู้เขาว่าแบบป้องกันยังไงอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ ก็จะมีการให้ความรู้รวมทั้งการพ่นยุง
อ๋อ
นะครับใช่เป็นการพ่นหมอกควันเพื่อเป็นการตัดวงจรของชีวิตยุงเอง
โอเค
อืม
อ๋อนี่คือหน้าที่
แล้วเราสามารถแบบมองหน้าคนแล้วเรารู้ไหมว่าเขาเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมองหน้าคุณเชาเชา
คนนี้เป็นโรค
โรคหืน
ผื่นเป็นผื่น
เป็นผื่นนะเป็น
ผื่นขึ้น
พี่
ผื่น
หน้า
ไม่ได้เป็นโรคหื่นแค่แตกตื่นกับเพศตรงข้ามเนาะ